ลำเสียงแจ๋วหมอลำเสียงสะกิดใจขอเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องเบิร์ดสุคนเด้อพี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่า
แต่อีหยังอีกบาท
อันหมอลำเสียงแจ๋วกับมีพิธีกร
ครับ
หมอลำอลังการโชว์กับมีพิธีกร
ครับ
บัดนี้หมอลำเสียงสะกิดใจพิธีกรไปใส่
เพิ่นบ่จ้างพิธีกรครับเสียงสะกิดใจเพิ่นบ่จ้างพิธีกร
อยู่ใส่อ่ะ
พิธีกรโอ้ย
เอามีแม่มาอยู่ติ
เอามาน้ำละเนาะ
เอาใส่ เอามาดูใส่มา
โอ้ยมูเจ้าโอ้ยเขาบอกกระจอกปะนั่นดอกเห็นว่ากันได้
บุ้ย
เอาติ
หมอลำเสียงสะกิดใจมีครบมีพร้อมทุกหน้าที่แล้ว
ใส่ล่ะ
ตีนึกว่าบ่จ้างว่าแม่นขี่ที่แล้วบ่จ้าง
โอ้ เฮากระหูจักกันมันคือส่งหูใจ
ว่าต้องหัวจักได้ไหมทั้งนอกเพิ่นพอใจ
คุณพงษ์ลำเพลินเป็นพิธีกร
อลังการโชว์ครับ
อลังการโชว์พิธีกรเสียงแจ๋วคือ
พี่ป๊อกกับพี่วุฒิค่ะ
สอง
พี่ปอกกับพี่วุฒิ
มีสองผู้เด้อสองคนผู้เด้
เสียงดีๆร้องเพลงไปนะ
แมน
ครับ
หมอลำมาลังหมอลำมาลังการโชว์ก็มีแล้ว
ค่ะ แมนค่ะ
หมอลำเสียงแจ๋วก็มีแล้ว
ค่ะ
หมอลำเสียงใจก็มีเดี๋ยวเอิญจะเข้า ลาละ
เอา
ไหนล่ะ ละ
ใส่ล่ะ
เอา
ครับพี่น้องแฟนๆที่
ใส่หลับไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่
ติดตามนะครับ
เอาเดี๋ยวเอาพิธีก่อนเอาพิธีกร
นี่เด้
เอา
มาหากินง่ายแท้ค่ะ
เอากัดหัวหน้าเป็นเองจิเบิ้งไผคณะกูมีหาคนหนึ่งแหม่
เอา
เป็นทั้งหัวหน้าเป็นทั้งพิธีกร
เป็นหัว ครับ
เป็นทั้งตลก
ครับ
เป็นทั้งแดนเซอร์น้ำบอ
แดนเซอร์ก็เป็นครับ
เอาโชว์จากสเต็ปจักหน่อย
โทษสเต็ปแดนเซอร์
อาจารย์มา
อย่าให้เต้นเถอะ
เอา
เป็นหยังเอาไปเต้น
ให้เต้นมันมาคือ
ไปไปไป
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวพ่อ
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าอาจารย์เศร้าเศร้า
โอ้ย สิรับจากงานนี่ปีหนึ่ง
สอง
200
งาน
อุ้ยว่าไปเนาะ
เอาจังซี่เอาจังซี่
เอาไหน
ขั้นมาเป็นพิธีกรพร้อมเป็นหัวหน้าพร้อมเปิดโตเจ้าของเองร้องเพลงเองช่วงนี้มอบหน้าที่ให้เสียงสะกิดใจไปเลยช่วงนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
แฟนๆครับรอยยิ้มเสียงปรบมือมาละเด้อพี่น้องเด้อท๊อปธนชัยเสียงสะกิดใจครับฝากพี่น้องแน่ขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะครับผมขอบคุณทีมงานอาจารย์นักดนตรีด้วย เฮ้ย ลานางเอ๋ย ละคันได้ยินเสียง อาย ตามสายลมบอนมีฝน ฝากถึงหนูบางอ่อนผู้สาวทุกตัวดามาเป็นเพื่อนก้มใจ ขอขอบพระคุณเจ้าของดวงดอกไม้ มอบให้พี่ดีใจหลาย กับถึงพวงมาลัยพี่บ่ลืมเด้อน้อง แฟนเที่ยวมาของเป็นแรงใจให้พี่ทุกราตรีที่พอนา อยากมาเยี่ยมอีกเทื่อสอง ฝากเสียงลำมอบแด่น้องนุ่งแด่น้อง จากพี่เป็นของขวัญ เป็นสำนวนความจริงที่กลั่นกรองมาเว้า ขอบูชาดวงใจเจ้าที่เคยเอาใจส่ง คอยต่อสู้สมคำให้ลำบายได้โด่งดัง ลาน้องสาว ให้น้องรับรู้บ้างว่าโตพี่กะนิ่งหาม ฝากตามสายลมมารอมกล่อมแฟน แอนของเอ็นตอน เป็นสู้ไม่เสียเธอไม่บ่ปล่อย เป็นสู้ไม่เสียเธอไม่บ่ปล่อย สิคอยเป็นผู้รองและตาน้องผู้จริง ย้ำอ่อนเพลียกับกองไก่เงาเอาเสียงลอยไปหาส่งมาเป็นเพื่อน แดนนกตุ่มมรสุมพัดผ่านเสียงหวานหวานบักไอสิมาเป่าสู่ยัง ดุจดังน้ำไหลเลือนลงไปขอตอบแทนมาลัยสิส่งมาคอยเจอ ด้วยบุญนำพาลูกเจ้านาหนุ่มบ้านดอน จากบ้านเหมือนนกไร้คอนได้สัญจรสู่วงการ จากอุบลบ้านเกิดนี้ตะเริดแสนทรมาน โชคดีที่แฟนสงสารให้อยู่วงการสมความตั้งใจ ไปหลายปีผมก็ดีเหมือนมีกำบัง เพราะอยากเด่นอยากดังที่เคยหวังคิดครั้งก่อนมา โชคยังดีที่แฟนมีเมตตา หากโด่งดังก้องฟ้า ขอสัญญาจะไม่ลืมพระคุณ แซกหวานหวานอาจารย์ป้า บรรเลงให้มีใจใสส่อง บรรเลงให้มีใจใสส่อง เสียงชายาพี่น้องยังดังก้องอยู่ ย้ำกินหูบ่ได้ไหลลืมคนถือเป็นบุญของผมที่หมู่แฟนสู่ไป แฟนเหนือใต้ที่เคยไปทุกบ่อน ผมยังนอนคิดว่าบ่ลืมได้พอมี ที่บ่สิ้นดินบ่เกินมาบังตามยังมีชีวิตสิบ่ลืมพระคุณทาน สิบ่ลืมพระคุณทาน พระคุณทาน